โก้คาร์ห้าประตูโฉมใหม่ป้ายแดงกับ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Premium ปี สองพันยี่สิบสาม ปีใหม่ไมล์น้อย warranty ศูนย์ยังเหลือเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ กระจังหน้าให้มาเป็นแบบใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะคะ กล้องหน้าจะติดอยู่ตรงนี้พร้อมกับสัญลักษณ์ของ Toyota นะคะ ล้อนะคะเป็นล้ออลลอยปัดเงาสี two-tone นะคะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ติดตั้งสปอยเลอร์และมีที่ปัดน้ำฝนข้างหลังให้ด้วยนะคะ ส่วนห้องเก็บสัมภาระนะคะ กว้างขวางนะคะ สามารถบรรจุของได้เยอะเลยนะคะ มาดูในส่วนของภายในกันต่อเลยนะคะ เบาะจะเป็นเบาะหนังนะคะ เดินด้วยด้ายสีน้ำตาล ให้ความลงตัวสปอร์ตสุดๆไปเลยนะคะ คอนโซลด้านกลางนะคะ มีหน้าจอแสดงผลกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วยค่ะ แอร์จะเป็นแอร์ปรับออโต้นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ พวงมาลัยนะคะ จะเป็นแบบ multifunction นะคะ ไมล์คันนี้นะคะเพียง หมื่นสองพัน กิโลนิดๆเท่านั้น รถใหม่ขนาดนี้เดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นดีๆด้านหน้ากันต่อเลย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับออปชั่นรถคันนี้น่าใช้งานสุดๆไปเลย รถปีใหม่โฉมป้ายแดง ใช้เงินออกรถเพียง หนึ่งพัน บาท ดาวน์เริ่มต้นเพียง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เอกสารไม่ยุ่งยากใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียว รู้ผลภายใน สามสิบ นาที สามารถรับรถภายในวันได้เลยค่ะ ต่างจังหวัดก็สามารถออกได้ เพราะเรามีบริการไฟแนนซ์ไปเซ็นเอกสารถึงที่ส่งมอบรถฟรีถึงหน้าบ้าน ถ้าใครสนใจสามารถฝากชื่อฝากเบอร์โทรคอมเมนต์เข้ามากันได้เลยค่ะ หรือยกหูสายด่วนได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ เจ็ด แปด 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 แล้วพบกันที่โชว์รูมกอริลลาคาร์ค่ะ บ๊ายบาย